โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ พีเซนนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ ผมจะมาสอน รับ skin ลับนั่นเอง เป็น skin ลับที่ได้จาก quest นะทุกคน ซึ่ง skin ที่ง่ายที่สุดสำหรับผมนะ วิธีก็คือแอบจากฆาตกรแล้วก็ ทอยเหรียญ ทอยเหรียญไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ทอยเหรียญไปเรื่อยๆเลย ให้เราได้วิกเนต L นะ ได้สักที โอเคทุกคนนี่เราได้ skin มาแล้วทุกคน โอเค ซึ่ง ปูมยิงออกด้วย อ่ะ เราได้ skin มาแล้วนะทุกคน โอเค ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ซึ่งผมจะบอก skin ต่อไปนะ เป็น skin ของเชเลสกี้นะทุกคน วิธีได้ก็คือซื้อ skin นินจาทั้งสามอันก็คือ ก็วิธีก็คือซื้อ skin สามอันนี้นะครับ นินจาเงา นินจาไฟ นินจาแสง และเราก็จะได้นินจาแถมมาหนึ่งอันก็คือ skin ของ quest นั่นเองก็นินจา ไม่ใช่ม่วงครับ พูดผิดมันคือส้ม <coughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเราพาไปดู skin ต่อไปเลยนะครับ มันก็คือ skin ของแชนเช่นเดิมหรืออัลตร้าคิวนั่น ซึ่งขออธิบายบอกไว้ณตอนนี้เลยว่า
กับแชสเหมือนเดิม ซึ่ง skin นี้จะออกจะได้ยากหน่อยนะ
<coughs> skin
ก็คือเราต้องได้รับความร่วมมือจากฆาตกร
Ultra ครี Ultra Q ของแชนส์
เราจะต้องทอยเหรียญได้ปืนและเอาปืนยิงฆาตกรให้โดนด้วยนะ
มันวิธีการได้ก็คือ <coughs> เราต้องเล่นแชนส์และทอยเหรียญ
ภายในสิบวินาทีหลังจากที่เราทอยเหรียญได้ปืน
ให้ได้ปืน และเราต้องหยิบปืนขึ้นมายิงใส่ฆาตกรก่อนที่
ต้องได้รับความร่วมมือจากฆาตกร
จะครบสิบวินาที ก็คือทอยเหรียญได้ปืนปุ๊บก่อนที่จะครบสิบวินาที
ปืนมาเถอะ เฮ้ยปืน
เราต้องยิงปืนใส่ฆาตกรก่อน
แตะ โอเค
ย้ำต้องยิงให้โดน และต้องยิงออกด้วยนะ
มา
บอกเลยทำยากมากครับ โอเค ถ้าเกิดว่าให้ดูยาวๆทุกคนบอกเลย
เฮ้ยฆาตกรอยู่นั่น ทอยให้ได้ปืนโอเคได้ปืนแล้วได้ปืนแล้ว
ยาวนานเกินเดี๋ยวผมแสดงให้ดูเลยละกันแบบตัดต่อเลยว่ายาก
ฆาตกรหาย โอ้ไม่โดนนี่หว่า โอ้โกง จะยิง จะยิงง่ายสุดถ้าฆาตกรตามเราอยู่เข้าใจไหม เฮ้ย เนี่ยอย่าเพิ่งออก ปืนบอม ว้ายิงไม่ออกเลยซ้ำอือ ตายโอ้ย ได้แล้ว โอ้แล้วมันยิงโดนตัวเองอ๋อไม่ก็ จะ หนี ก็แล้วปืนมัน เอิ่ม ฆาตึก ฆาตกร เฮ้ยแล้วมึงยิงไม่โดนโอ้ my god ดู สวยแล้ว ยิงไม่โดนอ่ะทำไม เฮ้ย เฮ้ย สวยแล้วโอเค โอ้ไม่โดนโอ้
เอ่อแต่ก่อนที่เราจะไปดูการหา skin Ultra Q ของเชนกัน ต่อ เราก็ มาบอกถึงอีก skin หนึ่ง คือ skin Ultra Q ของ เกตหนึ่งสามสามเจ็ดนั่นเองครับ ซึ่งบอกเลยวิธีการได้ก็คือบล็อกแล้วก็ต่อยหน้าฆาตกรนะ ก็คือเอาง่ายๆ carry นั่นแหละบล็อกปุ๊บต่อยปั๊บเลยนะ ห้ามบล็อกแล้วก็เว้นระยะแป๊บหนึ่งแล้วก็ต่อยนะ คุณต้องบล็อกปุ๊บกดต่อยปั๊บทันทีนะถึงจะได้นะ ประมาณนั้นครับทุกคน ไม่มีภาพให้
ครูคิดเด็กไม่เจ๋งอยู่ไหน มายิงซะดีๆ ไอ้ครูคิดเด็กไม่เจ๋ง อยู่ไหน โว้ย โว้ยวิกเนต เฮ้ย เอาปืนมาเออ ยิงเข้าไป เอ้ามึงยิงไม่โดนนะโอ้ย ระยะเขาขนขนาดนั้น hitbox hitbox สุดยอด hitbox สุดยอดที่สุดในปัตตภี อาจจะมีคำหยาบนิดนึงขอโทษด้วยครับ เต้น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  เจ็ด หกห้าสี่ สาม สอง หนึ่ง เอ้าน้องครูคริสทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยอ่ะ เออ ปั๊มมือไอ้มายิงไม้เดิน สามระเบิดใส่มือนะทุกคน อันนี้สามแต้มจริงนี่ สามแต้มจริงไหม ถึงเวลาครับ โยกหมวกเกมมิ่ง ไปโยกหมวก หัวโอโอ โอโอ โอโอโอเรียบร้อย เวลาแล้วว้าอีกแล้วเออยิงไม่ออกอีกแล้วดวงโคตรดีเลย เอาเฮ้ยพี่บันนี่อย่าพึ่ง พี่บันนี่มันยิงไม่โดนขอโทษครับ ขอโทษครับ ยิงโดน ยิงเออในที่สุดพี่ฆ่าเลย ฆ่าผมเลยฆ่าผมเลยเออฆ่าผมเลยฆ่าผมเลย friendly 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 พี่ friendly friendly ไปเลยเย้ โอ้โหในที่สุด ฮ่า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  นี่โคตรเท่ มาทุกคนต่อไป skin ก่อของ
ต่อไป <coughs> เป็นทางด้านของ skin ของ Builder Man หรือ skin Engineer นั่นเอง วิธีการหาก็ง่ายๆ โคตรจะง่าย แต่ เอ่อ ต้อง มีเทคนิค เอ่อหน้าตา skin ก็จะเป็นประมาณนี้เลย อาจจะกระตุกนิดหน่อยละภาพ เพราะว่าตอนเนี้ย เออ มัน อ่ะ วิธีก็คือสร้าง dispenser หรือป้อม heal ไว้ ที่ลับๆ นั่นคือเทคนิคคือสร้างไว้ที่ลับๆ ก็เงื่อนไขก็คือสร้างป้อมฮิวไว้ ให้ป้อมฮิวอ่ะมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ โดยที่ไม่ถูกทำลายโดยฆาตกรและเราไม่ได้สร้างอีกอีกอัน เพราะถ้าเราสร้างอีกอันปุ๊บป้อมเก่าจะถูกทำลาย ก็คือป้อมเก่าห้ามถูกทำลายเป็นเวลาสองนาที แล้วก็จะได้ไปเลย โคตร easy สำหรับคลิปวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ